โอเคทุกคนเมื่อกี้มันบั๊กนะผม ไอ้นี่ไปแล้วอะ แต่มันกับคลิปบั๊กเรามาเริ่มต่อเลยแล้วกัน มา เราไปฆ่าดราวกัน ก็มาดีครับ drop อะไรไหม ไม่ drop โอ้ย โอ้คิดว่าจะ drop trident ซะอีก ทำขนมปังมีสาระกว่าเยอะ ทำไมนี่อ๋อนี่ เย่ สรุปคือ ไม่ได้ของเลย มา ครับกล่อง ครับกล่องกัน
สี่โมงกว่าแล้ว
กล่อง นี่มา ฝากของ ขยะไว้ ตรงนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้
โอ้ยมาแล้ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย
มาแล้วน้อง